สุกี้นะครับ
ระวังอย่างนี้เก่งเก่ง
เออทำชุดนี้ก่อนอ่ะ
เออเนาะ
เออ
มันต้องเกนะเก่งมือเล็กยังใส่ไม่ได้เก่ง ไม่ไหวแล้วเนี่ย เมย์ฟ้าวเมย์ เราไปถอดออกแล้วก็ใส่ชุดเป็นนางฟ้าก่อน มันฝ่าวด้วยจริงอีเบ็นเฮงมันไปทำธุระเดี๋ยวมันก็มาดอกแต่ว่ามัน เขาถอดออกก่อน มันไม่ไหวเนี่ย พิเศษมันปะเนี่ย พิเศษหรือธรรมดา เออ60 บาท
รถขยะมา
มันมีผู้ป้อนให้อะไรนะ โอ๊ยบ่ได้ขนขยะไปอีกละ คนเงินอยู่ไสเนาะที่นี่